ค่ะกล่าวสวัสดีค่ะ ท่าน FC ค่ะท่านลูกค้าค่ะ EP 72-66 ในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ ช่างอรัญนำเสนอสปาร์ต้าอีกเล่มหนึ่งใช่ไหมคะ
สปาร์ต้า
เนื่องจากว่า
สำหรับ ต้นกระถินสบายๆ
เดี๋ยวก่อนช่างอรัญที่ฉันอารัมภบทก่อน
ละ
คือว่าผลการตอบรับจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ที่เราลงสปาร์ต้าไป ท่านลูกค้าก็บอกว่าทำอีกทำอีกทำอีก ก็ต้องขอบพระคุณท่านลูกค้าที่ให้การสนับสนุนค่ะ วันนี้ช่างอรัญก็เลยบอกว่าเปลี่ยนสถานที่บ้างเนื่องจากอากาศวันนี้ก็คือแดดร่มลมตก ออกมานอกสถานที่ค่ะ
ลมตกแล้วเก็บไหม
ลมตกเก็บไม่ได้ค่ะช่างอรัญคะงั้นหมุนโชว์ก่อนนะคะ ระหว่างที่ดิฉัน โม้ไปนะคะ ช่างอรัญคะ
อือฮึ
กี่นิ้วคะเนี่ย
ลืม <laughs> ไม่ได้วัด
ประมาณก่อนก็แล้วกัน
ประมาณนะครับ8 นิ้ว
8 นิ้ว
โดยประมาณนะครับ8 นิ้ว
ค่ะ เหล็กอะไรคะ
เป็นเหล็กแหนบครับ
เหล็กแหนบนะคะ
8 นิ้วโดยประมาณใบนี้กว้าง2 นิ้ว
ค่ะ
สันหนานี่ 5.5 มิลนะครับ
ค่ะ
5.5 มิล ด้าม 7 นิ้ว
ค่ะไม้ประดู่นะคะ
ครับ ครับผมไม้ประดู่
น้ำหนักโดยประมาณค่ะคร่าวๆค่ะ
น้ำหนักโดยประมาณ400 กรัม ครับ
ล้มต้นไม้ได้ไหมคะ
อ๋อมันอยู่ที่ตามขนาดมีดครับ
ค่ะ
ถ้าว่ามีดขนาดนี้เราจะเอาต้นใหญ่ๆมันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้นเล็กๆครับ
จริงๆก็ได้
ได้ก็คุณก็ฟันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ขาดเอง
ใช่ค่ะ ใช่ ช่างเราต้องบอกว่าได้
<laughs>
แล้วก็ฟันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
เดี๋ยวก็ขาดเอง
เดี๋ยวก็ขาดเอง
ใช่ไหมคะ
ครับ นี่ครับ
นี่
เนี่ยเล็กๆก็ได้
หนึ่งละ
ใหญ่ๆก็ได้เล็กๆก็สบาย
เอาอีกสิคะ อ้าว แล้วช่างรันเอาเล่มอะไรไปปักไว้ตั้งในอีกหนึ่งเล่มขณะ
อ๋ออีกเล่มก็คือเหล็ก ตลับลูกปืน
ทดสอบให้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ งั้นถางรอไปก่อนนะคะ
อีกเล่มเป็น ต
เหล็กตลับลูกปืนค่ะ
ลับลูกปืนครับยาว ความยาว7 นิ้วครึ่งนะครับ
ค่ะ
สันหนา4 มิล ใบกว้าง 1.3 นะครับ ด้าม5 นิ้ว
ค่ะ
ครับ
น้ำหนักโดยประมาณค่ะ
น้ำหนักโดยประมาณอยู่ที่350
กรัม ราคาเท่าไหร่คะเล่มนี้ค่ะ
เล่มนี้650 บาท
รวมส่ง
ครับผม
สปาร์ต้าราคาเท่าไหร่คะ
สปาร์ต้ายังไม่ได้บอกราคาเลย
ใช่อะค่ะ
850รวมส่งครับ
มีซองให้ใช่ไหมคะ
ครับผมมีซองให้ครับ 850 บาทรวมส่ง
อ๋อ ค่ะ
ครับไม่หล่นครับ
โอเค
ไม่หล่น
งั้นทดสอบตลับลูกปืนให้อีกนิดนึงนะคะ
อันนี้นะตลับลูกปืนนะ
ตัวนี้กี่นิ้วนะคะ
เล็กๆ7
7 นิ้ว
นิ้วครึ่งครับ
7 นิ้วครึ่ง
เล่มนี้7 นิ้วครึ่ง
อ๋อ เนี่ยค่ะ ก็เป็นมีดพกเข้าป่าได้สบายๆนะคะ ใช่ไหมคะช่างรันคะ
นี่ครับไม่ใช่ต้นเล็กๆนะที่ฟันอ่ะฮะ ไม้กระถินนะครับ
สมมุติว่าเราเข้าป่าถางพง สมมุตินะคะ สมมุติ
นี่ครับไม่ต้องสมมติฟันจริงเลยเนี่ย
อ๋อค่ะ ท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะคะ เล่มที่1คือสปาร์ต้า 850 พร้อมซอง เล่มที่2 650 ตลับลูกปืนนะคะ เอานึกว่าจะฟันให้ดู
อ๋อ <laughs> ไม่เก็บ ฟันได้ ต้นใหญ่ๆก็ได้นี่ครับ
ก็นั่นน่ะสิคะ
นี่ เห็นเล็กๆอย่างนี้
นั่น
ได้
เล็กแต่จิ๋ว
สบาย
ค่ะ ก็คือว่ามีดเล็กของช่างอรัญเนี่ยก็ล้มต้นไม้ได้แต่ว่าใช้เวลาหน่อย
ล้มได้ครับมันใช้เวลาหน่อยมันถามว่า
อ๋อค่ะ
ความแข็งเขาอะไรมันแข็งทนนานเหมือนเดิมครับเหมือนช่าง
แข็งคมนานค่ะช่างอรัญคะ
เอาแข็งทนนาน <laughs> แข็งทนนาน
ดิฉันละเบื่อภาษาไทยช่างอรัญจริงๆนะคะ โอเคค่ะ
โอเคครับผมวันนี้อย่าลืมนะครับสปาต้า
F มาเลยค่ะ F มาเลย
มีเล่มเดียวด้วยนะ
โชว์ฝักไหมคะ
ฮะ
เอาเหน็บเข็มขัดโอ้ไม่ต้องโชว์แล้วค่ะน่าเกลียด
ไม่ต้องเดี๋ยวถอดเดี๋ยวเกงหลุด
ค่ะค่ะไม่ต้องแล้วค่ะช่างอรัญค่ะ
ร้อยเข็มขัดครับ
มันยากมันเย็นขนาดนี้
ใส่เข็มขัดขนาด
ดิฉัน
สอง
เข้าไปถ่ายใกล้ๆให้กันแล้วกันค่ะเพื่อความชัดเจน
ขนาดเข็มขัด รูเข็มขัดนี่ได้2 นิ้วครึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็คือเข็มขัดสนามร้อยได้
มา
ไม่หล่นครับ
โอเค
โอเคครับผมสำหรับวันนี้
ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วท่านจะได้ของดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ